วันนี้ก็ยังมีการขึ้นมนัตตกค้างอยู่ ก็แจ้งกิจกรรมเกี่ยวกับการขึ้นมนัตกรรมที่ตกค้าง เราจะไปขึ้นช่วงเย็นเลยนะครับ <coughs> ช่วงเย็นเลย ช่วงทำวัตรค่ำนะ ช่วงทำวัตร 5 โมงเย็น แล้วที่ถึงเวลาก็แบ่งพระจันกรรม แล้วก็พระที่ขึ้นมนัตแล้ว ตลอดถึงพระปริวาส มาสวดมนต์ทำวัตรกันที่ลานธรรมตรงนี้นะครับ <coughs> ครับ เมื่อได้ขึ้นมานั้นแล้วก็แสดงว่าเรานั้นได้มีกำหนดชัดเจนในวันที่จะออกอาภาน เพราะมนัตนี่ ถ้าวิเคราะห์ศัพท์แปลว่าการนับเนี่ย แปลว่ามีการนับที่กำหนดชัดเจนในการสิ้นสุดของการประพฤติมานัตนะครับ ในการประพฤติมานัตว่าเป็นกี่ราตรี ในบาลีที่เราบอกวัดกัน ก็คือ 6 ราตรีชัดเจนนะครับ เมื่อครบ 6 ราตรีแล้ว เราก็สามารถ